การแข่งแย่งในตลาดเนี่ยค่อนข้างสูง ทำยังไงถึงจะทำให้ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้ซื้อหรือผู้ขายเนี่ยสนใจ สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับรายการ Prop to Share Academy นะฮะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องจรรยาบรรณของอาชีพนายหน้าอสังหาริมทรัพย์นะครับ อาชีพนายหน้าของ อสังหาริมทรัพย์เนี่ยจรรยาบรรณเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆ เพราะว่าการที่ลูกค้าหรือว่า developer เนี่ยจะเชื่อถือหนึ่งคือนายหน้าเนี่ย สำคัญที่สุดคือต้องมีความซื่อสัตย์ต่ออาชีพของตัวเอง โดยทั่วไปเนี่ยในในเมืองไทยเรายังไม่มีการสอบ license ของนายหน้าแล้วกันนะ มันไม่เหมือนอาชีพประกันชีวิตหรือประกันต่างๆ เพราะฉะนั้นความซื่อสัตย์ในอาชีพของนายหน้าอสังหาเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะว่ามันไม่ได้มีการควบคุม โดย license นายหน้าจะต้องทำให้เกิด ความพึงพอใจ ของลูกค้า ผู้จะซื้อและผู้จะขาย เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยนายหน้า อิสระ ผมเรียกว่านายหน้าอิสระแล้วกันนะครับ มีเยอะมากๆ เพราะฉะนั้น การแข่งแย่งในตลาดเนี่ยค่อนข้างสูง ทำยังไงถึงจะทำให้ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้ซื้อหรือผู้ขายเนี่ยสนใจ ในตัวเรา หนึ่งก็คือเราต้อง sell ต้องต้องทำ service ของเราให้ให้มันดี เพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์ภายนอก การพูดจาหรือแม้กระทั่งข้อมูลต่างๆที่ ที่เราต้องอธิบายให้ลูกค้าฟังเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ การที่จะให้ข้อมูล ในในตัวโครงการหรือในห้องนั้นๆที่เกิดขึ้นเนี่ย ความจริงเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ข้อมูลต้องจริงไม่มีบิดเบือน ราคาที่ให้ลูกค้าก็ต้องเป็นราคาที่เกิดขึ้นจริง ส่วนอีกข้อหนึ่งคือการ ต้องหมั่นศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม การที่เป็นนายหน้าเนี่ยมันอสังหามันมีการเปลี่ยนทุกวัน เพราะฉะนั้น นายหน้าต้องรู้เท่าทันสภาวะของตลาด รู้เท่าทัน ว่าจะต้องทำอะไรก่อนหลัง ทำอะไรก่อนหลังในที่นี้ก็คือ การที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยได้ข้อมูลที่ถูกต้องที่สุด สองก็คือการที่เรา คอยอัปเดตตลอดอัปเดตตลาดตลอดเวลาในแต่ละ location ฉะนั้นลูกค้าเนี่ยจะได้ข้อมูลที่ถูกต้องจากเรานะครับ แล้วก็จากตลาด ลูกค้าจะได้ไม่ต้องไปเอาไปเปรียบเทียบกับตัวเลือกอื่นๆนะฮะลำดับสุดท้าย ที่สำคัญมากๆนะครับนายหน้าจะต้อง take care ลูกค้า ตั้งแต่ต้นจนจบ คำว่าลูก take care ลูกค้าตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ย มีสองประเภท ประเภทแรกก็คือการซื้อขายแล้วกันนะฮะ ซื้อขาย ก็นายหน้าแน่นอนก็ตั้งแต่ติดต่อพาดูห้องจนไปถึง ทำเรื่องประสานเรื่อง กู้เงินธนาคารไปจนถึงขั้นตอนโอน สุดท้ายแล้วจะจบก็ต่อเมื่อมีการโอนกรรมสิทธิ์เกิดขึ้น อันนี้เป็นขั้นตอนการขายที่เราต้อง take care ลูกค้าตั้งแต่ต้นจนจบ ส่วนการเช่าเนี่ย อันนี้อันนี้จะต้องละเอียดอ่อนนิดนึงตรงที่ว่าการเช่าจะเป็นลักษณะของการที่เราต้อง take care ลูกค้า ไปด้วยในระยะเวลาที่เกิดการเช่า นั่นหมายความว่าสมมุติว่าลูกค้าเนี่ยเช่าห้องหนึ่งปี โดยส่วนมากส่วนใหญ่แล้วกันนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเอเจนต์เนี่ย จะ take care ลูกค้าณช่วงแรกๆ เพราะว่าได้รับค่าคอมในคือนายหน้าจะได้ค่าคอมเนี่ย ในณวันที่เซ็นสัญญาและลูกค้าเข้าไปพักอาศัย เพราะฉะนั้นในระยะเวลาอื่นๆเนี่ย นายหน้าจะ ไม่ค่อยสนใจลูกค้าแล้วก็จะปล่อยให้ลูกค้าดีลตรงกับทางเจ้าของห้องไปเลย แต่อันเนี้ยตามตามหลักที่ถูกต้องคือถ้านายหน้าที่ดีเนี่ยควรที่จะต้องดูแลลูกค้าไปจนตลอดอายุสัญญา เพราะฉะนั้น นั่นหมายความว่าลูกค้าคนเนี้ยต่อให้เขาจะต่อสัญญาปีที่สอง สาม สี่ หรือจะย้ายที่อื่น ก็ยังจะต้อง contact กับเราอยู่ดี เพราะฉะนั้นมันเป็นการ service ลูกค้าในระยะยาวแล้วเรียกว่าเราก็จะได้ ผลประโยชน์จากลูกค้าคนเนี้ย ในระยะยาวด้วยเหมือนกันนะครับ นอกจาก จรรยาบรรณของนายหน้าแล้ว อีกส่วนหนึ่งคือสิ่งที่นายหน้าต้องทำ นายหน้าต้องทำอะไรก็คือหนึ่งคือการคอยอัปเดตราคาอัปเดตโปรโมชั่นของแต่ละโครงการนั้นๆ อันนี้ผมพูดถึงเรื่องของ part ของการซื้อขายก่อนแล้วกันนะครับ คือ ราคากับโปรโมชั่นเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เพราะฉะนั้น นายหน้ามีหน้าที่ที่ต้องคอยอัปเดตตลอดเวลา ห้องมันก็จะถูกขายไปตลอดเวลา เพราะฉะนั้นในหนึ่ง price list มันจะไม่ได้ยืนอยู่อย่างนั้นไปในระยะเวลา หนึ่ง เดือน สอง เดือน หรือ สาม เดือน จะมีการเปลี่ยนแปลงแทบจะทุกอาทิตย์ นั้นนายหน้าต้องคอยอัปเดตราคาแล้วก็โปรโมชั่นต่างๆ ข้อมูลราคาในแต่ละทำเล การเปรียบเทียบราคาในแต่ละทำเล เช่นคอนโดหนึ่งอาคาร ผมยกตัวอย่างตรงเอกมัยแล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเราต้องการจะขายของให้ลูกค้าในโซนเอกมัย เราต้องคอยเปรียบเทียบราคาคอนโดของโซนเอกมัยในแต่ละ ในในแต่ละตึก ซึ่งการจำแนกการเปรียบเทียบราคาเนี่ยแน่นอนว่าต้องจำแนก section ของตัวโครงการด้วย ซึ่งถ้าเป็นคอนโดโครงการที่เป็น high-end ก็ต้องเปรียบเทียบกับโครงการที่เป็น high-end โครงการที่เป็นระดับ สาม ดาว สี่ ดาว ก็ต้องเปรียบเทียบกันใน ในระดับที่เท่าๆกัน ส่วนอีกข้อหนึ่งก็คือการทำการตลาด อันนี้สำคัญสำหรับนายหน้ามากๆ การที่ลูกค้า จะเข้ามาหาเราเนี่ยหนึ่งคือเราต้องรู้และต้องทำความเข้าใจกับการทำการตลาด ส่วนข้อสุดท้ายคือการศึกษาข้อมูลของธนาคาร เหตุผลของการที่ต้องเราต้องคอยศึกษาข้อมูลของธนาคาร เป็นเพราะว่าเราต้องอัปเดต สถานะของธนาคารตลอดเวลา ธนาคารไหนที่ปล่อยกู้ง่าย ธนาคารไหนที่ค่อนข้าง strict เรื่องการปล่อยกู้ หรือค่อนข้างที่จะดูเรื่องบูโรของลูกค้า อันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องทำการบ้านเพื่อที่จะ ตอบโจทย์ลูกค้าได้ว่าลูกค้าในสถานะนั้นๆต้อง matching กับธนาคารไหน ซึ่งอันนี้เป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้ลูกค้าที่ซื้อคอนโดสามารถโอนได้ครับ ติดตามข่าวสารและคลิปอัปเดตได้ที่ Facebook นะครับ Prop to Share